โอ้ ทุกคน เป็นใครวะ ผ้าถุงออกสีเขียวหรือว่าฟ้านะทุกคน เขียวมิ้นท์เหรอ
นะ นะ แม่นางเป็นอะไรอ่ะมาทำที่เนี่ยเป็นใครอ่ะ ข้าเป็นคนที่อยู่แถวนี้แหละแม่นางเป็นใครมาทำนะคนเดียวตรงนี้ไม่กลัวเหรอ มาหาใครนะ ผู้หญิง ชื่ออะไรอ่ะ ผู้หญิงกระโปรงสีชมพู ชื่ออะไร ชื่อดวงฤดี ก็ตามหา
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมอยู่กับผมแฝดใหญ่ทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมเองก็กำลังเดินทาง ไปที่ห้างของผมนะทุกคน ห้างที่ผมสร้างไว้แล้วก็เป็นจุดที่ผม มาบ่อยพอสมควรนะเป็นห้าง เขาเรียกว่าห้างผมจะเรียกตั้งชื่อที่ห้างนี้ว่า ห้างต้นมะเดื่อดีไหมเพราะว่าเหมือนที่ผมอยู่อ่ะเป็นเหมือนต้นห้างเป็นเหมือนต้นมะเดื่อที่ผมสร้างห้างไว้ทุกคน ตอนนี้เหมือนน้ำจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเสียงน้ำนี่ชัดเจนแล้วก็ เสียงดังมากๆนะพี่ FC ก็ตั้งใจมาดูว่าเป็นไงบ้างที่ห้างแล้วก็ไปดูเรื่องของ หลังคาว่ามีความ ชำรุดเสียหายอะไรหรือเปล่านะทุกคนนะ โอ้ ก็ถือว่าอากาศดี แต่ ฝนส่วนมากฝนอาจจะตกช่วงเย็นพี่ FC ฝนตกช่วงเย็นใช่ไหมมันทำให้เช้ามาเนี่ยมีหมอกแล้วก็ ในป่าเนี่ยจะมีพวกความชื้นความเย็นมี พวกอะไรเขาเรียกว่าไงน้ำค้างตามต้นไม้นะ ก็พี่ FC คนไหนที่ สั่งของผมไปเป็นเม็ดเงินแท้ 100% นะทุกคนนะ จะเป็นกำไลเอยจะเป็นแหวนเอยจะเป็นต่างหูเอย ถ้ารับของแล้วก็เช็คของให้ดีนะครับผมว่ามีตำหนิหรือว่ามี ปัญหาหรือเปล่าในการขนส่งนะทุกคนเพราะตอนผมส่งของไปผมก็มั่นใจว่าผมส่งได้ค่อนข้างจะละเอียดดีนะแล้วก็ปลอดภัย ถ้าไงก็ทักข้อความมาถามได้มาบอกได้ทุกคนถ้าของถึงหรือว่าไงหรือว่าของยังไม่ถึงสามารถ ทักเพจพี่แฝดพาไปด้วยหรือว่าทักไลน์ ID ไลน์มาได้นะทุกคนนะ ทักมาถามได้นะครับผม เสียงนกอะไรวะ ร้องมาส่งสัญญาณทุกคน <sighs> น้ำคือเสียงดังมากๆทุกคนตอนนี้ ผมจะเดินทางมาคนเดียวเช่นเคยนะ ตอนนี้ผมเลยจะเน้นเดินป่าคนเดียวมากกว่านะ เพราะเรา ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ไม่เหมือนกัน เราโตปุ๊บเราก็ต้องมีภาระที่ต่างกันไปทุกคน แล้วก็บางทีแล้วก็ไปส่งกล้วยม้วนบ้างอะไรบ้างก็ไม่ค่อยว่างมานะ ผมก็เดินป่าคนเดียว ตามเคย โอ้ อีกไม่ไกลทุกคนใกล้ถึงแล้วแต่ว่าขอพัก ให้หายเหนื่อยก่อนสักแป๊บนึงก่อน <sighs> อากาศสดชื่นมากพี่ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะครับผมฝากติดตามเพจ Facebook พี่แฝด V2 ทีนะครับผมเอ้ยพี่แฝดพาไปเรื่อยพูดผิด พี่แฝดพาไปเรื่อยเพจใหม่ทุกคนนะผู้ติดตามผมยังไม่ถึง300คนเลยถือว่าน้อยมากๆนะทุกคนก็ฝากติดตามทีนะครับผม โอ้ เสียงน้ำคือชัดเจนเสียงดังมากๆนะ โคตรใกล้ถึงแล้วทุกคน โอ้ น้ำถือว่าเยอะพอสมควรนะทุกคน โอ้มันขึ้นสูงเนี่ย ไปที่ห้างกันทุกคน ฝนตกหนักแบบนี้ที่ห้างจะเป็นไงบ้างเนาะ โอ้ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงห้างครับผม ซึ่งที่เจออย่างแรกคือ น้ำขังเป็นท้องช้างกันใช่ปะ ซึ่งอาจเกิดจากฝนตกทับ สะสมมานานๆแล้วก็น้ำก็เลยค้างแบบนี้นะ โอ้ โอ้โห แต่ยอมรับถึงความเหนียวของผ้ายาง ผ้าคลุม ผ้ายางคลุมโรงเรือนนี่นะ เหนียวมากๆเลยพี่ คือเหนียวได้ใจอ่ะ อ๋อ กระเป๋าเก็บข้างบนก่อนดีกว่า อึ๊บ โอ้ เหนียวจริงเหมือนกันเนี่ย เหนียวจริงเหนียวจัง ขึ้นไป เอาน้ำออกก่อนดีกว่าทุกคนฝั่งนี้มันจะไม่มีความเหนียว ทุกคน ขออภัยทีนะ ขึ้นมือเดียวก็จะลำบากหน่อย โอ้พี่ดี ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีนะ ไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย ว้าว เดี๋ยวขอจัดที่ทางให้ดีกัน เปลี่ยนกระเป๋าผมอีก โอ้ โอ้โห เลี้ยงปลาได้เลยทุกคน สามารถเลี้ยงปลาได้ทุกคน โอ้ นั่นเอียด เชือกก็ไม่ขาด พยางก็ไม่ขาดโอ้โห ถือว่าเหนียวพอสมควรเลยอะ ยอด ยืดเลยทุกคนจากที่น้ำขังไม่ขังมาวันสองวันละยืดเลยทุกคน มีความยืดเพิ่มนะ โอเค เรียบร้อย เสร็จเป็นหนึ่งอย่าง ขอนั่งพักสักครู่ทุกคน ก่อไฟสักกองไหมทุกคนไหนๆก็มาถึงละอีกอย่างผมก็ ไม่ได้มีโอกาสมาที่นี่บ่อยๆนะ เห็นไหมครับพี่ โอเค โอเค คุยน่าเพียงพอแค่ก่อไฟแบบไล่แมลงพอนะ ไม่ต้องกองใหญ่มากเพราะว่า ผมคงอยู่ได้ไม่นานตรงนี้หรอกผมก็อาจจะกลับเพราะมาดู ความเรียบร้อยของห้างแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่มีร่องรอยการใช้งานนะน่าจะ ไม่มีใครมาที่นี่เลย ตอนนี้ผมบอกเลยว่า เรื่องของดวงฤดีผมไม่อยากจะวุ่นวายนะนอนจะทำอะไรก็ทำไปนะ ก็พี่ FC หลายคนก็ คงจะเบื่อกันละ บอกว่าผมสู้ดวงฤดีไม่ไหว ถ้านางเป็นคนปกติผมก็สู้ได้ทุกคน บางคนก็รู้ว่านางไม่ใช่คนนะ ถ้านางเป็นคนปกติผมก็สู้ไหวพี่แล้วถ้านางเป็นคนปกติจริงๆไอ้พวกผู้ชายนะไอ้โง่ไอ้ที่ตามล่าตัวผมอ่ะจะรับใช้นางอ่ะทุกคน นางสามารถ ทำให้พวกมัน รับใช้ได้คิดดูดิ นางมีพละกำลังนางมีอะไรแบบพิเศษอ่ะ นางอาจจะมีอะไรพิเศษตั้งแต่ผมเจอแรกๆแล้วตั้งแต่ผมเจอในป่าครั้งแรกเลยที่นางนั่งอาบน้ำอยู่ แต่ผมอาจจะไม่รู้ไง ผมก็แอบสงสัยว่าทำไมผู้หญิงถึงกล้ามาอยู่ในป่ามาคนเดียว พ่อนางก็อาจจะรู้ทุกอย่างแต่ไม่บอกอะไร เสียดายนะ พ่อนางตายก่อน เงียบสงบมากทุกคน เสียงเก้งประจำตรงนี้ก็เงียบไปละ มันมีเก้งตัวหนึ่งที่ร้องประจำทุกคนที่เนี่ย แต่ทุกครั้งที่ร้องมักจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น บรรยากาศดีทุกคน ชิลมากๆ ตอนนี้ ผมไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าไงนะ ทางเมืองลับแลวุ่นวายแค่ไหนยังไงนะซึ่งผมดูคลิปน้องชายผมชายกิจอะ ไปขอให้ท่านช่วยอะไรสักอย่างแต่ว่าท่านบอกว่าท่านแบบ ช่วงนี้ช่วยไม่ได้จริง กำลังตาม ล่าตัวไอ้อะ ใครนะ ไอ้ องครักษ์เอก ผมเรียกว่าไอ้เอกดีกว่าเพราะผมไม่ถือว่าเป็นองครักษ์ละมันทำชั่วอย่างนี้ ซึ่งมัน ก่อเรื่องวุ่นวายนะ ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน มันอิจฉาผมกับน้องแสงเดือนด้วย ทั้งที่มันก็รู้ว่า น้องไม่ได้มีใจให้มันนะแต่มันกลับคิดไปเองทุกอย่าง บางคนอาจคิดว่าเราพวกเราบ้าชอบผู้หญิงแบบบ้าผู้หญิงคนนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ ก็คือผมกับน้องแสงเดือน ต่างคนต่างแบบ ยินดีแล้วก็รู้ทั้งคู่ว่าเราแบบ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กันแต่กับองครักษ์เอก ไม่ใช่ทุกคน น้องคิดกับมันแค่เพื่อนนะ คนรู้จัก แต่มันจะคิดอะไรมากกว่านั้นแต่ มันไม่ถามความยินยอมของน้องแสงเดือนนะ แล้วก็ผมได้ปิดชีพแม่ของดวงฤดีไปบางคนอาจจะมองต่าง ไปทำเขาทำไม แล้วพี่ร้อยผมโดนเขากระทำฝ่ายเดียวเหรอครับ ลูกสาวเขาก็เล่นงานผม เขาเองก็อยู่ข้างหลังเป็นตัวชักใย ถ้าผมไม่ทำเขาทำผมผมจะมีโอกาสทำอีกไหมล่ะ อยากให้ มองสองมุมสองแง่นะคนไม่ใช่อยากคิดว่าผมทำไปเพราะว่าความสนุกไม่ใช่นะ โอเคพี่ก็คลิปนี้ถือว่าผมก็มาถึงห้างก็ยังปลอดภัยแล้วก็ได้มาทำความสะอาดดูความเรียบร้อยกับห้างผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ทุกคน นะว่างๆอยากจะพาเพื่อนๆมาหลายคนนะมานั่งชิลปิกนิกปิ้งย่างถ่ายคลิป FC ดูนะทุกคนนะ รอกันนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายคลิปนี้ให้ดูนะ พี่ครับ ระหว่างผมเดินทางกลับมาขากลับนะ ผมเจอหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ตรง น้ำตกตรงนั้นทุกคนเจอปะ นั่งหันหลัง หันหน้าไปทางโน้นนะ ผมประมาณ หลังนะทุกคน ใครวะ ผ้าถุงออกสีเขียวหรือว่าฟ้านะทุกคน เขียวมิ้นท์เหรอ นั่งคนเดียวแล้วก็ใส่แค่ผ้าถุงผืนเดียวทุกคน เหมือนแบบเป็น อารมณ์มาอาบน้ำหรือเปล่ามา อาบน้ำที่น้ำตกนี้หรือเปล่า ทุกคนครับ มันอารมณ์คล้ายๆผมเจอดวงฤดีใหม่ๆทุกคนที่ผมเจอเนี่ยนางนั่งอย่างเงี้ย แต่นี้ เป็นคนในหมู่บ้านจันแสงหรือเปล่า เพราะว่าอยู่ห่างจากห้างผมไม่ไกลนะจากจุดเนี้ยในห้างผมข้างบนเนี่ยประมาณ2 กิโลก็ถือว่าไกลอยู่แหละ ผมก็ไปถามนะ ไหนก็ไหนแล้วอยากรู้ว่าเป็นใครนะ มันจะมานั่งคนเดียวที่นี่ เอางี้ผมขอตั้งกล้องไว้เดียวเพื่อความปลอดภัยเผื่อเกิดอะไรขึ้นมาผมได้สู้หรือว่าป้องกันตัวทันนะ เพื่อความชัวร์ดีกว่า ผมว่ามั่นใจว่านางเป็นคนนะ มั่นใจว่าเป็นคนแน่ๆทุกคน
นาง นาง แม่นางเป็นอะไรอ่ะมาทำที่เนี่ยเป็นใครอ่ะ ข้าเป็นคนที่อยู่แถวนี้แหละแม่นางเป็นใครมาทำนะมาตรงนี้ไม่กลัวเหรอ มาหาใครนะ ผู้หญิง ชื่ออะไรอ่ะ ผู้หญิงกระโปรงสีชมพู ชื่ออะไร ชื่อดวงฤดี จะตามหาทำไมอ่ะ จะพูดจริงเหรอ ข้าเจอแต่ข้าไม่รู้ว่านางไปไหนแล้ว
ทุกคน ผมไม่อยากจะเชื่อนะ แม่นางคนที่มาตามหาไอ้นางดวงฤดีนะบอกว่า ไปแย่งสามีของนางนะ ทำให้นางบอกว่าครอบครัวแตกแยกทุกคนนางพูดอย่างเงี้ย แม่นางจะพูดจริงใช่ไหม อย่าบอกนะไอ้ผัวที่ผมฆ่าไปพวกปิดชีพไปอ่ะ เป็นสามีของแม่นางคนนี้ซึ่งนางดวงฤดีไปแย่งมาแล้วนางบอกว่า ดวงฤดีไม่ใช่คนธรรมดานางพูดอย่างนี้ นางบอกทุกอย่างเลย แม่นางไอ้นางดวงฤดีไม่ใช่คนธรรมดาใช่ไหม มันมีอะไรเป็นพวกแม่มดเหรอเป็นพวกอะไร แม่หมอ มันเล่นของเหรอแม่นาง ผมว่าแล้วมันต้องไม่ใช่คนธรรมดาจริงด้วยทุกคน เฮ้ย ผมว่าแต่ผมก็ไม่ไว้ใจไอ้แม่นางคนนี้เหมือนกัน ผมไม่ไว้ใจเหมือนกันแต่ผม เชื่อบางอย่างที่เขาพูดคือ นางดวงฤดีไปแย่งผัวนางมาแล้วก็ทำให้ครอบครัวนางแตกแยก ข้าตอนนี้ข้าไม่เห็น เอางี้ เจ้าลองเดินไปทางกลับไปข้างหลังก็จะมีทางข้างหลังอ่ะเจ้าลองเดินไปทางนั้นนะ มันนางหยุดหน้าไปแถวนั้นแหละนางอะนางไอ้นางดูไม่ดีนะ ลองดูนะแม่นางผมขอลาก่อนนะ คนไปก่อนไม่ขอยุ่งดีกว่าทุกคน ให้นางจัดการกันเองทุกคน ไปกลับบ้านกัน